ดูเส้นทางครับผม ตอนนี้เป็นทางโค้งลง ก็มีวิวที่สวยงามมาก ถนนก็ลำบากนิด
ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่มีสัญญาณ GPS
ขณะนี้ไม่มีสัญญาณ GPS ใกล้ถึงแล้วครับยังน้อยเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่วัดถ้ำเขาวงนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศว่ามีอย่างน่าสนใจพ้องนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปถ้ำนะครับศาลาทรงไทย ไปพระนอนก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ แล้วก็เจดีย์พุทธคยา เดี๋ยวไปทางถ้ำก่อนดีกว่า ตอนนี้เขากำลังเดินผ่านสะพานตรงกลางน้ำนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน เป็นแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปกันประจำนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็น้อยนะครับ ก็สามารถที่ถ่ายรูปได้สะดวกมากเลย ตรงนี้เป็นศาลาทรงไทยอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดู ว่าจะสวยงามขนาดไหน อ๋อเป็น ทรงเรือนไทย ด้านในก็กว้างขวางขนาดเลย มี จุดที่ ทำบุญต่างๆนะครับ หลายจุดเลย กรุณาถอดรองเท้าถอดไว้ตั้งแต่ข้างล่างแล้ว วันนี้วันธรรมดานะครับ มาค่อนข้างจะเงียบๆ เพราะว่า นักท่องเที่ยวน่าจะ มากันวันเสาร์อาทิตย์ เป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็จะสามารถบูชา รอยพระพุทธบาทได้นะครับ จะมีคาถาบูชารอยพระพุทธบาท ด้านบนนี้ก็จะมองไปเห็นวิวของสระน้ำด้านล่างได้นะครับ และความสวยงามของภูเขา ลองเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โห ข้างบนนี่มีศาลา ตรงนี้น่าจะเป็น เหมือนหอระฆังนะครับ มีระฆังด้วย ว้าว สวยงามมากเลย ด้านในมีเป็นแบ่งออกเป็นห้องๆนะครับ แต่ละห้องนี้จะมี รูปเหมือนเกจิอาจารย์อยู่นะครับ ทุกห้องเลย นี่ครับ ตรงนี้เป็นพระศิวลีนะครับ จะมีคาถาบูชาพระศิวลีอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเดินขึ้นไปบนถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเนาะ ตรงช่วงนี้มีน้ำตกเล็กๆ ไปครับ ไปต่อครับ
อืมขึ้น
<laughs> นู่นนะครับทางขึ้นถ้ำ โอเคครับไปต่อเลย ก็เป็นบันไดขึ้น เหยียบขึ้นไป ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ที่ มองเห็นได้ง่ายเนาะ วันนี้คือทางขึ้นเขามันบอกออกนอกเส้นทางดีกว่า เดินไปเรื่อยๆครับ ว้าวตรงนี้ชันนิดนึง เริ่มหอบแล้วครับ เริ่มหายใจแห้งแล้ว บ่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะช่วงนี้ ตรงนี้เป็นหลุมเป็นพงลงไปนะครับแต่ก็ นอกเหนือเส้นทางที่ เตียวขึ้นไป เดี๋ยวขอเตียวขึ้นไปตามเส้นทางดีกว่า ยังอีกไกลไหมพี่ ถึงก็จะถึง
อีกสักพักใหญ่ๆ
พักใหญ่ๆเลยเหรอโอ้โอเคครับ ก็จะมีเสียงบรรยากาศธรรมชาติมาพ่องเป็นช่วงๆบางทีเสียงนกเสียงไม้เนาะ บางช่วงก็เงียบๆเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันนี่ก็ บ่เป็นอย่างครับเพราะว่าแสงแดดมันส่องมันเห็นชัด ลบข้ามขอนไม้ลบข้ามหิน ได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวสภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นี่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะได้ เห็นผมไปทำคลิปในการวิ่งเที่ยวเนาะ เดี๋ยวจะมีรายการวิ่งเที่ยวที่ได้ลงสมัครไว้จะลงมาให้พอเนาะ โอเคครับตรงนี้เป็นจุดโล่งๆลานโล่งๆเลย แล้วก็มีหีบอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเหมือนเป็น ที่ที่ปรับพื้นไว้สำหรับ ปฏิบัติธรรมสักอย่าง มีป้ายโปรดรักษาความสะอาดห้ามนำก้อนหิน กิ่งไม้ พิงตามผนังถ้ำและที่อื่นๆ เนื่องจากรกสกปรก ไม่เกิดประโยชน์และเจ้าที่เจ้าทางอาจโกรธด้วยอุ้ย ข้อล่างนี่ เสียวๆ ตอนนี้ผมก็เดินมาคนเดียวเนาะมัน บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนัก ก็ลองเดินไปตามทางดีกว่า อาจจะ ใช้เวลาแบบ เร็วๆนิดนึง เพราะว่า ถ้ามากันหลายๆคนอาจจะต้อง ลบคนนั่นคนนี่หรือทำเวลาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ทำได้แค่นี้แหละเวลา <laughs> เดินไปดูกันเรื่อยๆ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลา นี่มาเจอกลุ่มหิน และด้านบนก็มีพระพุทธรูปเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ กว้างโล่งๆมาก สำหรับคนที่เคยขึ้นมาแล้วก็จะรู้เนาะว่าเป็นจะได้เนาะคนที่บ่เคยขึ้นมาก็อาจจะ ลอง ถ้าได้มีโอกาสก็ลองขึ้นมาดูนะครับ นะครับ ธรรมสถานถ้ำเขาวง เดินไปต่อกันดีกว่าครับเนาะ โอ้ขึ้นมาตรงนี้ต้องลงครับ ต้องระวังนิดนึง สามารถที่จะเกี่ยวก้อหิน เพื่อพยุงตัวเองได้ก็เกี่ยวก้อไปเลย โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น โถงกว้างๆเหมือนกัน ตรงนี้ต้องหลอดเขาวันไปเนาะ เดี๋ยวเดินลัดไปทางที่มีคนก่อน พี่ด้านบนมีอะไรต่ออีก
มีถ้ำแต่เป็นถ้ำตื้นๆพี่
อ๋อ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไร
ขึ้นไปอีกไกลไหมครับ
ก็ไกลเอาเรื่องนะสุดท่อเนี่ย
โอ้สุดท่อ โอ้
แต่บ้านมันก็จะเป็นเหมือนถ้ำเป็นเวิ้งอ่ะแค่นั้น
ครับ แล้วถ้ากลับก็กลับทางเดิมอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ไปกันต่อครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปจนถึงสุดเนาะพอดีถามอ้ายไปว่า เดินขึ้นไปตามท่อเนี่ยครับ ก็บ่ลงแน่นอนเพราะว่า ดูท่อเป็นแนว <laughs> แต่ขากลับก็กลับทางเดิม โอเค เดินเร็วๆดีกว่า ต้องลบกิ่งไม้ลบเถาวัลย์นะครับ บางช่วงก็มีแดดเพราะว่า บ่มีต้นไม้และแสงแดดส่องถึง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะร่มๆครับ เหมือนมาเดินศึกษา ธรรมชาติมาเดินป่าโดยบ่ได้ตั้งใจเลยอะ แบบนึกว่าถ้ำมันจะ บ่ขึ้นไป บ่ขึ้นมาสูงขนาดนี้ นึกว่าจะเดินขึ้นบันไดแป๊บๆก็ถึงแล้ว ตอนนี้เดินมาตั้งไกลแล้วครับ เริ่มจะแบบถอดใจแล้วแต่พอดีมาเจอป้ายทางเข้าถ้ำแปลว่าใกล้ถึงละเดี๋ยวจะได้เดินต่อดีกว่า น่าจะถึงแล้วครับน่าจะตรงบริเวณนี้แล้วครับ ตรงนี้น่าจะ สุดตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าจะมืดๆตรงนี้ เดี๋ยวเดินเลาะไปข้างๆดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นทาง ลื่นนิดนึง ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นลานโถง กว้างๆเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเดินแค่สุดแค่โถงนี่นะครับ ตรงบริเวณโถงนี่ก็จะมีพระแก้วมรกต ไว้ เคารพบูชาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวอย่างไรขอกลับก่อนดีกว่า แล้ววันนี้ก็ได้มาพักที่ อวตารนะครับ ก็ห้องค่อนข้างที่ใหญ่มากเลย เดินเข้ามานี่กว้างครับผมบริเวณพื้นที่นอกระเบียงกว้าง มีวิวภูเขาเนาะ โล่งๆเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่าครับ ห้องน้ำกว้างขวางมากเลยแล้วก็เป็นโอเพนนะครับที่โล่งๆตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง <laughs>